อก ว่าสิให้ซอย
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหาส้มส่องบ่อดาวสบายดียาม เที่ยงนะจ๊ะตอนเที่ยงตอนบ่ายอะล่ะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศกับฝนตกอีกแล้วเสียงโอดๆกำลังมาอยู่ทางโน้นผู้ ฝนตก น้องแม่มก็ยังบ่ทันได้ดำน้ำเต็มไห้เต็มคันคักกะลีเนาะ เดี๋ยวไปเห็นแต่น้ำพี่น้อง
เพราะยัง
ฝนตกมาตอน
สีมันจะ
ค่ำๆตอนไปเอาน้องเนยนะ โลกากะแล่นขึ้นมาทางนี้กะ เฮ็ดก็ยังอันถากินแรงพี่น้องเฮ็ดถาแกงกินแรง เฮ็ดละโงกเฮาก็ได้ ป้าไว้ก่อนลูก พอดาวกำลังจะมา ทำเมนูอีหยังเนาะมาต้มดูดเอ็น
สบายดีพี่น้อง
น้องเนยจ๋า
ก้อยขมก้อยขม
ก่อน วันนี้มีเมนูก้อยขม น้องหลีกกะรอได้เสื้อใหม่สวยงามแต่ปีหน้าก็เป็นผู้สาว โดย ปีหน้าก็เป็นสาวแล้วน้องหลีดน้องเนยกะ เฮาก็เฒ่าลงเขาก็สิใหญ่ขึ้น <laughs> แหละ
เปลี่ยนหยกกันนะแหละ
เปลี่ยนยุคกันยุคน้องเนยยุคน้องหลีด ยุคแม่น้ำก็ยังว่าบ่ทันสมัยปานใด
หยกเนยยังบ่ได้เหยียบดินบ่ได้หยกลูกเลนร้านเนย
ไปทางใดก็บินบ่
ลงไปแล้วขี่วูดแล้วได้
เออ <laughs> ก็คักเลยนะเนยขนาดน่ะ
ที่เดินมันได้ วุ้
สมาก้อยขมเนื้อพี่น้องอันนี้ก็คือต้มแซ่บ
น
ต้มแซ่บใส่หัวชิงไข่แล้วก็ ยังเพิ่นนั่นแหละสมุนไพรมีใบมะกรูดนำได้ค่ะ
ตกอยู่ให้หน้าจะว่า
ใส่ใบมะกรูดลงไป เพื่อความหอม นี่สิเป็นต้มแซ่บ กำลังซอยเนื้อจากที่ซื้อมาแต่ตลาดปากซองอะไรพี่น้อง เนื้องัวกิโลละ
100,000
100,000 กีบ
ซื้อแบบนี้ก็คุ้มดีนะ
แม่น
คันไปซื้อแบบนั้นนะได้น้อยเดียวนะ
100,000 กีบ
ซื้อแบบครึ่งนะ
อย่าเล่นที่แนวกินนะ
ซื้อแบบครึ่งโลนะ
ซื้อแบบอยู่ในบ้านนั่นนี่นะอะไรมันได้กระดูกในบ้านเนาะ ในน้อยเดียวหนึ่งซื้อ 250
สีนั่น สีในเดียวเนาะ สีประมาณเปียงหนึ่งแหละเขาเห็นนะ มันบ่อยากคุ้มปานใด ซื้อแบบนี้เฮาผัดเลือกเอาสีมาโลดเนาะ
ชิ้นงามๆ
แม่น
ผู้เขาเจ้าซอยจุนะ
เฮ็ดเฮาก็ยังคือเก่าได้
เขาเจ้าอยู่ใกล้นะเขาเจ้าไปเอา
ล้างไว้แล้วเป็นได้เฮ็ดนี่
ล่างมัน
เอลิ ล้างเอลิ จะกระซ้ำใหญ่ๆโลดเลย มาขูดล้างก่อน
สีขาว
เทื่อมายามมื้อแลงผัดเมื่อยเลยเนาะค่ำเลย
โอ้คือหาสิมางวนงวน
ช่วงนี้กำลังว่างล้างไว้โลด
มือถือกระตามมาสอน
บ่ สิล้างอยู่นอกบ่
ไม่นอนก็ได้
เอออย่างเงี้ย
มือถือกระตาม
โอเค
โอเค
โอเคอีกแล้ว
อีหยัง
เอ้ยไม่ไหวเลยนะ
บ่เลยโอเคนะแปลว่าหยังเนย
โอเคแบบว่าตกลงป่ะ อ่ะแบบนี้แหละโอเคเลย
แล้วแต่นี่
บอตัวได้ขี้ดินเก่าออกแล้วเหรอ ขูดตีนมันก่อนเป็นได้หรือ เฮ็ดละโงกมันล้างบ่ยากเด้เอาตีนมันออก ใส่มีดนั่งลงงามๆหน่อยกว่า
ต้องมันไม่ขีดดินแม่
โดย
เอาลงเลย
ตัวนั้นบ่มีขี้ดินล้างบ่เลยสองสามใหญ่ๆนะ เออขนวนอิหยังมันเก่าออกบ่เลยมันล้างง่ายๆดอกเฮ็ดละโงก น้องเนยกำลังจะล้างเห็ดช่วยแม่น้ำ มาแล้วก็จังมื้อแลงจังบ่ยากค่ะเด้ขึ้นมาค่ำแล้วก็มีแต่ แกงเลยอย่างเดียวเลยจ้ะ
อีแม่จะไปใส่
เราเอางัวแล้วไปผูกอยู่ลุ่ม
มันเราบ่ได้กิน
ดินท่าหนามแล้วพี่ลูก ดอกใหญ่ดินะลิ ไม่น่าละแล่นหาเลย แล่นแล้วยันมัน
แล่นไปตั้งขมกเคเมกอยู่เฮ็ดหยังมาหลาย
แม่น
ให้เพิ่นบ่ลงทีบนะเพิ่นถือมาเขียบไปกินนั่นอ้างเจ้าป่าเจ้าเขานะ
แม่นหลี <laughs> เอ้าอัน
มีแต่ตาเลย
มือนี่เพิ่นว่ามือว่านั่นน่ะแน่เนาะ
มันชิ้นใหญ่ เพิ่นแต่ไปกินอยู่ไสมาเขียบจ้ะนะ
มันไปกินวางอยู่แล้วบางโนนตามเรืองอยู่แล้ว
ตอนนั้นลงหรือยัง
แต่มันยังบ่ทันลงกินเบิดผู้จัง รู้สึกแบบลงๆแน่ คือมันยังเปรียบยังอันนั้นอยู่นะมันป่าที่เคยเฮหาเนี่ยมันบ่คือ ต้นไม้ที่เฮาเคยจื้ออะเด้เฮาจำนะมันเปลี่ยนเป็นบ่เฮาบ่จื้อมันเลยหั่นเด้ บ่จื้อแล้วมันก็
มาแรงมาไลฟ์สด
มึนๆงง
คุยกับพี่น้องใครมีประสบการณ์แบบนี้
พี่น้องก็เคยไปป่านะพี่น้องเอ้ยต้องระวังได้ถ้าไปผู้เดียวหรือนั่นนะ คันไปกับน้องหลีก็ให้น้องหลีแล้วพามา <laughs> พาไปน้ำมาแล้วเฮ้ย แล้วก็ล้างเฮ็ดแกงหามาแล้วแล้วก็ล้างแกงเนาะ เสียงอันนั้นห้องสนั่นเลย งามอีหลีเนาะของพ่อเห็นเด้ มีแต่พ่อเห็นดอกส่วนหลายนะกูเห็นน้อยเดียวเนาะดาว หลังจากที่ลงกูก็บ่เห็นหยังเลย เห็นอยู่บ่
คือนี่แต่อยากมาเลยไปเมื่อไปเมื่อโอ้โห
มันอยากให้มันสว่างไวๆเห็นได้แบบ อยู่ในอาการมึนงง เฮ็ดปวกตาบ ยังแข็งอยู่เนาะ งามเลย
มีพ่อนั่นแหละ
ไปลง ไปลงเฮ็ดปกตามันจ้ะ
ในนี่ได้เฮ็ดปวกตาบสองดอกเลยแหละแต่ว่าสังเกตว่าดีๆว่ามันมีอุ่มสมโกยหรืออุ่มอิหยังนี่แหละ อาจสิมีเครือมาลงหรือว่าอิหยังนี่แหละ ตามความเชื่อเนาะอันนี้ก็
วิไก่เฮ็ดเงอ
บ่ถึงสิลงก็ยังจื้ออยู่ใดอันทุกเทื่อนะแต่ว่าเทื่อนี่เป็นอันการบ่จื้อเลย ยังแปลกๆเลย คันเป็นเด็กน้อยลงนี่แฮงเลยเนาะ
ส่ำปีนป่าเลยติ
เออ ส่ำปีนป่า ป๊าด ดอกนี้แล้วแม่น้ำเห็นก่อนหมู่ ยาวๆ เลยพี่น้องเอ้ย เออ มันก็เลยเริ่มอยากบานแล้ว เฮาก็สิล้างไว้แล้วก็ไปแกงกินตอนแลงพี่น้อง อุ้ย อย่ามัน เอาขามัน แม่น้ำมักกินขามัน เพราะมันแซ่บดี เห็ดระโงกเด้อจ้าป้าลุง น้องเนยน้องหลีกำลังซอย เฮ้ย เห็ดเผิ้งได้นี่นะ มันพันธุ์เห็ดเผิ้ง นำมืออหลีถือนะพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนกยูงก็หลายหลายเนาะดาวเนาะ
มันเน่า
เออ โอ้ย เสียดายเด้บ้องมันนะเนย อันถุงตีนนะเขาปาดถิ่มไปเลยแล้ว อ่ะ บ่เอากะอย่าเนาะ แกะออกเลยเนย กินเห็ดแบบเสียๆ เนี่ย <laughs> อย่ามัน
มื้ออื่นไปแต่เช้า ตื่นแต่เช้าเลย มื้ออื่น
มื้ออื่นนี่คนเต็มโคกเลย
5 โมงนี่มาแล้ว
เออ แต่ว่าเจ้าสิไปนำบ่
บ่แล้ว เขาจะมาไถนา
ไถนาเนาะ เพื่อหามาแล้วก็ดำเนาะ จั่งบ่เคิกในการดำนา เขียดจะหน้าฮ้อง ฝนก็ตกรินแล้ว มาแล้วบัดนี้เนย ฝนมาแล้ว
เนยแห่นางแมวดุนะ
เพราะเปิดเพลงนางแมวนะ อยู่จ้ะ
มันจั่งได้ดำนา
ฮะ
มันได้ดำนา
มันได้ดำนา บาดนี้ซ้ำสิดำบ่
ดำจนแล้วเลย
มาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็ดหยังเนี่ย
เห็ดผึ้ง ฝนมาแล้ว บ่ใหญ่บ่จ๊ะ ที่รัก
ฝนบ่นาและเขานาตายแห้ง
อีสานแล้ง อ่ะ ใส่รถอะนะ ล้างไปใส่ เออ เข้ามาห่ม เห็ดระโงกเต็มชาม พอดีแกงหนึ่งนี่แหละ เสียดายตีนมันได้แบบ ตีนซุมเฮาบ่ได้เอา จะเก็บมาตั้งสวยงาม อย่ามันเถาะ เสียไปปาไว้ ตีนมันแน่ยังขาวๆ อยู่ เก่งมากเลย ช่วยได้ทุกอย่าง น้องเนย น้องหลี
นี่อ้าวเหรอ บอกเอา
ฝนมาแล้วเด้อ น้องเนยเอ้ย ฝนบ่มาแล้วเขานาตายแห้ง ยกดูผู้ละดอก โอ้โห เต็มกะละมังเลย
<laughs>
น้องหลีดก็ใหญ่เป็นสาวแล้ว โอ้ย ฝนตก ฝนตก บ่ไหวแล้ว
<laughs>
ได้กินข้าวกับปลากระป๋องนะจ๊ะ ได้ กินก็กิน มาแล้ว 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 ฝนตก ตกดีขนาดช่วงนี้นะ เป็นนำน้องเนยแห่นางแมวดุว่าซั่น ผูกโหนบักใหญ่ๆ เลยเทิงหัวเฮานะ สุดยอดเลย พ่อแม่ก็อยู่นำ มันยังบ่ขึ้นมาแต่นำงัวเพิ่นอยู่
ปรุงด้วยน้ำตก
ชิมเบิ่งบ่
มันอยู่ มันอยู่
มันอยู่ บ่มันปานใด น้ำซุปเฮา โอ้ หอมเด้ ป้า มื้อนี้บ่าวดาวจัดหนักจัดเต็มอีหลีพี่น้อง อยู่เถียงนาน้อยเฮา
ไปดูหมอ
ฝนก็ตก ฝนตก ป้า บัดนี้ซ้ำสิมัน ซ้ำสิแซ่บบัดนี้ เต็มถ้วยเลย บ่าวดาวเฮ็ด หิวมานานแล้วบ่
หิวมานานแล้ว
อยากกินมานานแล้ว จัดหนักจัดเต็มเลย มีใบมะกอกเลยจ้ะ ใบมะกอก ใบกระโดนสิมาห่อ บ่เข้ามาในบ่ ลูกฝนตก เนยบ่ รีบบ่ย่อเข้ามาในบ่ ตูดไปโลดเนย เออ ตูดไปนะ เออ ตูดกระซ้ำมาติ แล้วยังเชียร์ลงตารางพี่น้อง ตีนมัน ซอยฝนยังตกอยู่ พอก่อน เดี๋ยวฝนเขาตกก็จังล้างก็ได้ ว้าว แฮงอีหลีเด้ เสือ เสือ เอาบ่วงแม่น้ำเข้ามาเลย ฝนตก ได้ตื่นกันยังได้น้ำนะ ตกคราวเดียวน้ำโอ่งอ่างเลย ไปทางใดเนย ไปทางใด ฝนเซาตกจั่งล้างก็ได้ โอ้ย มันสิเปื่อยเบิดละ เบิ่งสิเอาเข้ามาก่อน มีแต่เม็ดใหญ่ๆ มีแต่เม็ดใหญ่ๆ เลย ตกหนัก น้ำเนาะ ล้างแล้ว เออ เห็ดน่ะไปแล้ว แม่น้ำสิล้างเองดอก ฟังเสียงฝนไปนำกัน อย่ามัน แน่ อยู่ซุ่มคักบาดนี้ อากาศดีคัก ตกมาให้ซ้ำสิดำ บาดนี้น้องแมมก็ได้ ดำจนแล้วพุ้นได้นี่ นางแมวเอ้ย ขอฝนให้แน่
ใส่ใบมะกรูดอยู่
ใส่เลยเด้ในเตานี่ เออ ลูกสาวก็ฟ้อนมาลงตรงเตงเลย ไปเบิ่งน้ำหนองเฮาพี่น้องได้หลายส่ำใด น้ำหนองเฮาก็ได้หลายเติบได้ ฝนตกมาใส่ นาไฮ่ใหญ่ก็เหลียวจนบ่เห็นคัน เพราะว่าน้ำมันห้วยมากค่ะเด้ ขึ้นมา โอ้ย ตกดีอีหลีปีนี้ เป็นปีที่ตกดีแฮง ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม สำหรับคลิปนี้ก็สิลาแล้ว สบายดีเบิดสุขทุกคน น้องหลีก็มีหมู <laughs> ใส่น้องเนยเลยค่ะ เบิ่ง หยอดให้เต็มก่อนจะเปิดเทื่อเดียว ลาเลยเด้อพี่น้อง